สบตาดวงตะวันครั้งที่ 25 ชวนกัน นอนเต็นท์ให้ได้สักปีละครั้ง ลดโลกร้อนให้ได้สักปีละหน ก็เป็นคนสำคัญของมูลนิธิสื่อตะวันได้แล้ว เสียงจากสวนจันทร์ให้ทันวันตาย วันเสาร์ที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2569 กว่า 10 ปี ที่ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน สละทรัพย์สิน ที่ดินของตนเองอันเป็นมรดกตกทอด มาจากพ่อแม่บังเกิดเกล้า ให้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน มาคืนแผ่นดินให้ป่า แล้วอนุญาตให้คนอยู่ปนกับป่าได้ และเกือบ 9 ปีที่ได้รับใบอนุญาตจากทางราชการ ให้ก่อตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีประกาศในราชกิจจานุเบกษา อย่างชัดเจนเป็นต้นมา ตั้งแต่นั้น ผู้ก่อตั้งก็เริ่มออกปากชวนหลานๆ ญาติมิตรที่มีอยู่นับร้อย ลูกศิษย์ที่มีอยู่นับพัน อนุศิษย์ที่สืบเนื่องกัน ที่ก็ย่อมจะมีอยู่อีกเป็นหมื่น โดยหวังว่าน่าจะมีคนร่วมกุศลกับมูลนิธิสื่อตะวัน แบบง่ายๆ คือแค่นอนเต็นท์ให้ได้สักปีละครั้ง ลดโลกร้อนให้ได้สักปีละหน ลดโลกร้อนให้ได้สักปีละหน ถ้าไม่มีหนทางอื่น ก็แค่ร่วมกุศล คนละ1ไลค์1แชร์และ1บาท ร่วมได้ทุกวันก็เป็นคนสำคัญ วันละบาท ปีหนึ่งก็ไม่เกิน 365 บาท ซึ่งน้อยกว่าค่าเหล้าบุหรี่หวยลอตเตอรี่ของพวกเขาอยู่แล้ว คือที่เขาเสียไปแบบแทบไม่ได้อะไรคืนมา ทุกปีอยู่แล้วเป็นไหนๆ เพียงเท่านี้ก็ชื่อว่า ช่วยกันลดโลกร้อนด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลก คือ แค่คืนแผ่นดินให้ธรรมชาติ ที่ง่ายกว่าการปลูกต้นไม้ ลงบนแผ่นดิน เพราะเพียงคืนแผ่นดินเอาไว้ เดี๋ยวต้นไม้ป่าไม้เขาก็จะกลับ มา เป็นป่า เป็น หัวใจ ของธรรมชาติได้เอง อย่างยั่งยืน และ ตราบนิรันดร์กาล เป็นผู้อุ้มซับน้ำเอาไว้ในแผ่นดิน แล้วค่อยๆคลายออกมาให้เป็น ลำธารสายธารอันเปรียบได้กับสายเลือดแห่งชีวิต ป่าเป็นหัวใจ ลำธาร เป็นสายเลือด หล่อเลี้ยงสรรพชีวิตบนโลกเอาไว้ ชวนมาแบบนี้ ซึ่งเคยมีมามากที่สุด เพียงราว 20 คน ในปีแรก ซึ่ง ผู้ก่อตั้ง ชวนแบบ แกมบังคับ แต่พอหลังจากปีแรก ที่บอกว่า ใครว่างวันไหนเวลาไหนพอไปได้ก็ค่อยไป ใครไม่ว่าง ก็ไม่ตำหนิไม่ว่ากัน คือตั้งแต่ครั้งที่2เป็นต้นมาจนถึงครั้งที่ 24 ในเวลา 8 ปีจวนจะ 9 ปีนั้น ก็จะออกมาในรูป ที่ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ไปนั่งรอหรือไปกินข้าวเที่ยง คนเดียวเป็นส่วนใหญ่ ท่ามกลางของ ผู้คนที่คอเดียวกัน คือคนที่ ชอบธรรมชาติ อยากสัมผัสธรรมชาติ มาแคมปิ้งกางเต็นท์กัน แต่คนที่มาแคมปิ้งกางเต็นท์เหล่านั้นส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ข่าว ผ่าน ตา เดินผ่านสวนกันไปกันมา กับผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน แบบแต่ละคนก็ไม่ได้สนใจหรือไม่รู้ข่าว เพราะแต่ละคนก็จะไปสนใจแต่กิจกรรมของตน ที่ตั้งใจจะมาเสพ มาดื่มด่ำธรรมชาติ แต่ไม่มีใครที่จะ มีใจถึงกับคิดว่าตนเอง จะ มา อนุรักษ์ฟื้นฟูกอบกู้ ธรรมชาติ มามีส่วนในการ รับใช้ตอบแทนคุณธรรมชาติ หรือแม้แต่จิตที่คิดเห็น ธรรมชาติป่าไม้ว่าเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายยิ่งกว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายของตน เป็นพระศาสดาครูบาอาจารย์ยิ่งกว่าพระศาสดาครูบาอาจารย์ของตนอย่างนี้ ก็แทบจะไม่มีคน คิดถึงคิดเห็นได้ คือได้คิดหรือคิดได้ เพราะต่างคนต่างก็ เพียงแค่ถ้ามองในมุมหนึ่งก็เหมือนกับ แค่ดิ้นรนออกมาให้มันพ้น จากความรู้สึกกดดันความเครียดความทุกข์ที่ เป็นอยู่ในชีวิตประจำวันหรือในหน้าที่การงานของเขาเท่านั้น ก็เลยเป็นอันว่า 24 ครั้งที่ผ่านมา สบตาดวงตะวันของ นายตะวันผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวัน ก็ จึงแบบที่ถ้าภาษาสมมติชาวโลกก็คือโดดเดี่ยวเดียวดาย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 25 จ้าง Facebook ให้โฆษณา ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็หมดไปหลายหมื่น ก็ดูสิว่า ครั้งนี้จะเริ่มมีใครมานั่งกินข้าวเที่ยง กับ ผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันสักคนหรือไม่ จะ เป็นแบบเดิมไปอีก ซึ่งสำหรับ ตัวเอง ก็ เตรียมใจเอาไว้แล้วเช่นกัน ก็แค่ ย่อมจะรู้สึก สลดโดยธรรม ไปตามธรรมดาว่า การชวนคนทำความดี ที่สุดในโลก ชวนคนทำสิ่งที่งามที่สุดในโลก ชวนคนทำสิ่งที่จริงที่สุดในโลก กลับกลายเป็นเรื่อง ที่ยากไป สำหรับ ยุค AI ที่ผู้คนเข้าถึงเทคโนโลยีเข้าถึงข่าวสารข้อมูลได้อย่างง่ายดาย แต่คงเป็นเพราะแต่ละคนไปติดจมงมงายอยู่กับข่าวสารข้อมูลที่มันไร้ค่า ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรแก่ตัวเอง แก่โลกแก่ธรรมชาติอย่างแท้จริง ก็เป็นได้ ครับสบตาดวงตะวันครั้งที่ 25 มูลนิธิสื่อตะวัน นัดกินข้าวกันที่น้ำตกเอราวัณกาญจนบุรีครับ